โอ้ยร้อน
แต่นมไม่มี
โอ้ my god วันนี้สวัสดี อันนี้ก็อยู่กับคุณแม่ อันนี้มาบ้านคุณย่า เออคุณป้า โนเนทุกคน จ้าเราจะเอาน้ำไปอม อู้
เดี๋ยวมันจะเฟียดนะ จับให้ด้วยนะ
เดี๋ยวมันเฟียด
เออเดี๋ยวมันเฟียดนะ เฟียดมาแล้วยากนะ เปียกหมดเลยนะรถฉันน่ะ
ที่เป็นอย่างพื้นเปียก
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ดาวร้อน
สวัสดีค่ะ FC วันนี้พาลูกมาร้อน
อะไรพูดใหม่
ร้อนมากเลยยโสธร มาบ้านย่าด้วย บ้านป้าด้วย จะกลับแล้วว่าไม่มีใครอยู่ เขาไปเที่ยวกันหมดแล้ว
ทางเข้าบ้านนะทุกคน นี่ไม่ใช่ทางเข้าบ้าน ทางไปเอาสรงน้ำพระ นี่นี่ อันนี้คือ นี่ เอาคนใช้มานี่คนใช้
คนขับรถ
คนใช้ คนขับรถ
นี่คนใช้
เปิดแล้วดิล่ะ เปิดแล้ว นี่เต่า เต่าอ้วน
เต่าไม่อ้วนนะจ๊ะ
<laughs>
เต่าผอมนะจ๊ะ
งู ร้อน
สมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อม
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวฉันจะพาไปหา
เอ๊ะ
ของแท้ของแท้
ผมกับเสือสีเดียวกัน
เข้าไปย่างออกเขาไปหันกันเลย
เออให้นิดเอาเลย
ที่14
จุด stop ต่อไปคือศาล
เมษายน
เพื่อความปัง
2567นะครับซึ่ง ปีนี้ก็คือเก่านะพี่น้องปีนี้ก็คือเก่า พอเฮา
เอ้าย่างไปมันก็เปียกต่อ
เขาขี่รถไปได้ลูก เขาไปจอดหน้าธาตุ
กำหนดจัดกิจกรรมนะครับวันผู้สูงอายุ
เอาไปไหมผู้สูงอายุ
น้องของเราทั้งสองหมู่นะครับ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ทำไมแม่ต้องแบบใส่เสื้อ <laughs> ทีมกับ เหมือนกำแพงวัด ช่วยด้วยค่ะ หนูร้อนค่ะ ต่อมานะจ๊ะ
น้องไฟ
โอ้ยร้อน สัมภาษณ์ดาราหน่อยจ้าทำไมใส่เสื้อสีเหมือนเสาเลยคะ
อ๋อ มันบังเอิญเจอกัน <laughs> บังเอิญเจอกันค่ะ ไปย่างไปหาเพื่อนกัน
อันนี้มันทางขึ้นนะ ไม่ใช่ทางลง
กับพันเนี่ยโล
เนี่ยมันเป็นคนดีจ้ะ
แต่ไม่ได้จับเรา
สีผม สีเสือสีกำแพง
เลิศไหม เลิศไหมคะ
ไม่เลิศค่ะ
เลิศสิ
เหมือนคนลาวเลยจ้า
สาวลาวแล้วเนี่ย
ว้า ไหนขอดูหน่อย ไหน ไม่โฟกัส เอ๊ะ เอ๊ะ
ไป
สามตัวตรงเลย
ศูนย์มาแล้ว
ศูนย์มาแล้ว
เออ เออ
ยังไงมันมา
นี่ คนใช้ นี่คนใช้ นี่คนทำ ดีใจจังมีคน
มากินข้าวจ้า ไหนเมนูไหนในเมนูในเมนู
แจกหลาย
อันฮ้อนบ่เป็นตาอันนี้ย่านมันอันนี้ค่อยกิน จ้า
แต่วันธรรมดา
แก่ แก่มากเลย แก่ มาทำอะไรคะ
เอา
มาทำอะไร
ถ่ายรูปกัน มาธาตุก่อนข้อน้อย แลนด์มาร์คยโสธร
มากับคนใช้
อ่ะถ่ายรูปอันนี้นี่นี่โซ่ไว้ เราจะสู้กับแบต 16% แล้วก็ 40 องศานะทุกคน ดูสิ
ไปมาพร้อม
ถ่ายรูปไหม
นั่งเลยค่ะ
ถ่ายเลนส์วาย ร้อนมากเลย ร้อนมากเลย Oh my gosh.